แมนซิตี้ครับโอ้โหเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าพลาดเพียงแค่ตัวเดียวครับสำหรับแนวทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ แต่ที่เหลือก็มาหมดครับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสิงห์บลูเชลซีครับแล้วก็ทางฟูลแลมก็ได้ยิ้มหวานทั้งสามตัวครับก็ได้ยิ้มหวานไปสามนะครับผมโดนแค่ตัวเดียวนะครับผมแล้วก็ในกลุ่มของเราครับในชุดโครงการหรือจะเป็นในเรื่องของตัว วี พี ก็มาทั้งหมดนะครับผมใครที่ชื่นชอบนะผมอยากได้แนวทางดีๆนะครับทางเข้าดูหน้าช่องเลยเลยนะแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับก็จะเป็นบอลสี่คู่สี่ลีกเลยครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นคู่แรกเลยสำหรับในศึกลาลิก้าสเปนนะครับเป็นเซบีย่าครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางโอซาซูน่านั่นเองนะครับคู่นี้ครับผมบอกว่าเจอกันมาสองเกมเนี่ยสองเกมหลังนะครับผมก็จบเสมอทั้งสองนัดครับแต่แน่นอนว่าในเรื่องของเซบีย่าเนี่ยณปัจจุบันนี้หรือจะเป็นในช่วงของ สองสาม ปีหลังเนี่ยเซบีย่าเองก็เป็นทีมทีมหนึ่งที่ฟอร์มดู drop ลงอย่างชัดเจนครับกับการแข่งขันทีมอย่างทางโอซาซูน่าครับที่ณปัจจุบันนี้ถามว่าดูแย่ไหมก็ไม่ได้แย่นะครับผมเพราะว่าในเรื่องของการแข่งขันมาห้าเกมเนี่ยชนะไปสามครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งแต่ถ้ามองจากเรื่องของขนาดทีมคุณภาพทีมนะครับผมหรือจะเป็นความโดยรวมเนี่ยนะครับผมความมีกลิ่นไอของลาลิก้าเนี่ยเราต้องยอมรับว่าทีมอย่างเซบีย่ามันดูมีความเหนือกว่าแล้วก็ในเรื่องของการขึ้นเกมเนี่ยณปัจจุบันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเซบีย่าเองก็ถือว่ามีจุดโดดเด่นเหมือนกันนะครับผมในการจบสกอร์ถามว่าเซบีย่าวันนี้เปิดกระแสมาบังคับชนะหนึ่งประตูคิดว่าเขาจะทำได้ไหมผมก็มั่นใจว่าทีมอย่างเซบีย่าครับก็น่าจะเล่นในบ้านและคว้าสามแต้มได้ครับตอนนี้ขอจิ้มที่ทางเซบีย่าได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทาง เอ เอส โรม่าครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมีของทางอตาลันตาครับโรม่าโค้ชใหม่ครับแต่ว่าถ้ามองในเรื่องของมาตรฐานณปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับว่าทางอตาลันตามันดีกว่าจริงครับโรม่าเนี่ยไม่ชนะใครมาแล้วห้าเกมติดครับกับกันกับทีมอย่างอตาลันตาครับที่ต้องบอกว่าฟอร์มดูโดดเด่นมากครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเขาแพ้เพียงแค่สามนัดครับแพ้ให้กับทางอินเตอร์มิลานนะครับผมโตริโน่แล้วก็แพ้กับโคโม่แต่ที่เหลือเขาไม่แพ้ใครเลยก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งทีมที่มาตรฐานดีมากๆครับถึงกระแสมันจะเปิดมาแอบดูแปลกๆไปหน่อยครับโรม่าจะเปลี่ยนโค้ชใหม่ก็เถอะนะครับผมแต่ผมมั่นใจว่าทีมอย่างอตาลันตาในเรื่องมาตรฐานณปัจจุบันนี้มันดีกว่าจริงครับตอนนี้ผมมั่นใจว่าอตาลันตาจะชนะได้อย่างแน่นอนครับที่ไปที่ทางอตาลันตาอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สามครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางวิตอเรียกิมาไรครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับกับทางกิลวินเต้ครับคู่นี้เจอกันชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของเกมเจ้าบ้านใครเป็นเจ้าบ้านคือชนะไปแต่ทางวิกตอเรียกิมาไรครับเขาก็ตกรอบบอลยูโรมาแล้วนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการแข่งขันเนี่ยเขาก็ต้องมาโฟกัสในลีกอย่างเต็มที่ครับและเกมในบ้านก็ดูดูเดือดมากครับแข่งขันในบ้านมาเนี่ยห้าเกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยโดยการชนะไปสี่เกมครับเสมอไปหนึ่งเกมกับการกับทีมเยือนอย่างทางกิลวินเต้ครับชนะสองครับแพ้ไปสามโดยรวมดูย่ำแย่ครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องโดยรวมนะครับผมก็ต้องบอกว่าวิกตอเรียกิมาไรมีมาตรฐานที่ดีกว่าจริงๆครับนัดนี้ก็มั่นใจว่าวิกตอเรียกิมาไรน่าจะเปิดบ้านเก็บสามแต้มได้ครับหนึ่งประตูมีเห็นครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางวิกตอเรียกิมาไรได้เลยนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับเป็นทางเฟเนบาเช่ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางกาเซียอันเทปนั่นเองนะครับคู่นี้ครับเจอกันมานะครับผม head to head ชัดเจนว่าเฟเนบาเช่ดีกว่าเยอะมากๆครับแข่งขันกันมาเจ็ดเกมหลังสุดเป็นทางเฟเนชนะทั้งหมดนะครับผมแต่เฟเน ณปัจจุบันนี้ถามว่าฟอร์มเด่นไหมก็เด่นครับชนะมาแล้วสี่เกมติดครับนัดล่าสุดก็ชนะทางสลาเวียปาร์คด้วยในศึกบอลยูโรปาลีกนั่นเองแต่กับการทีมเยือนนะครับผมอย่างทางกาเซียนเทปก็ฟอร์มดูโดดเด่นนะสำหรับในลีกนะครับผมแต่ส่วนมากการที่เขาชนะได้มักจะเป็นเกมในบ้านครับเกมไปเยือนเนี่ยก็ชนะครั้งล่าสุดครับต้องย้อนกลับไปในช่วงของต้นฤดูกาลเลยนะครับผมแต่หลังจากเดือนเก้ามาเนี่ยเขายังไม่ชนะใครกับเกมไปเยือนเลยนะครับผมก็ต้องบอกว่ามาตรฐานดูมีความแตกต่างครับและวันนี้ครับเฟเนบาเช่ครับเปิดมาบังคับชนะสองประตูครับก็มั่นใจว่าทีมอย่างเฟเนก็น่าจะถล่มแบบยับยับครับตอนนี้ก็ขอเลือกเชียร์ที่ทางเฟเนบาเช่อีกหนึ่งตัวได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จะไปเน้นทั้งหมดสี่คู่นะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ